อ่า เป็นไง สวัสดีครับ น้าเอ็กซ์นะครับน้าเอ็กซ์
ผมเข้ามาเบิ่งนี่ ครับ
น้าเอ็กซ์นะครับ อันนี้ก็คือคือช่องน้าเอ็กซ์นะครับ น้าเอ็กซ์มาเพิ่งขึ้นไลฟ์วันแรกนะครับ
ครั้งแรกครับมา test ลอง test ดูนะครับ
อ่า
ว่าจะเป็นยังไง ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
อ่า ผู้ติดตาม มีผู้เข้ามาชมเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ กี่ล้านดวงใจก็ไม่รู้นะครับ เออ เดี๋ยวพี่ชาติพี่ชาติเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาพี่ชาติก่อนถือไว้ก่อน
พี่ชาติดูก่อนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ ถ้าจะอันนี้ให้เพื่อน ให้เพื่อนขึ้นมาด้วย Copy แล้วก็มาวางในข้อความ ขึ้นมาไหม ทำไมไม่ขึ้นมาในข้อความ หาที่วางคอมเมนต์ไม่ได้ เฮ้ย มาสองคนแล้ว
สองคนแล้ว ไปเปิดอยู่นี่
<laughs> เฮ้ยตุ๊ เข้าที่เข้าที่น้าเอ็กอะ นี่ทำไม มันวางคอมเมนต์ไม่ได้วะ
งานแล้วไลฟ์อะไรตอนนี้
ทดสอบทดสอบ
ทดลองทดสอบออกอากาศ
คนไลฟ์อะไรกันเข้าไปดูเลยเหรอ ไปดูเลย
ยูทูบไหม
ว่าทำไมเน็ตมันกากประมาณนี้วะ
เออนี่ไงเนี่ย พอเพื่อนคลิกนี่มาเนี่ยเพื่อนจะเข้าไปได้ แต่เดี๋ยวนะ แต่ก่อนจะเข้าเราต้องปิดเสียงก่อนนะคอยดู คลิกเข้าไปปุ๊บ นี่อันนี้จะเข้าไปนะ รอรับนะ
เอ้า ไปกันเนี่ย
สองพอดีเลย
เนี่ยถ้าตอนวางลิงก์อ่ะ นี่วางลิงก์ต้องเข้ามาตรง นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ตรงไหนวะเมื่อกี้ เออเออเนี่ย เนี่ยแล้วก็มาวางนี่คลิกปุ๊บคลิกปุ๊บแล้วก็วางเลย เนี่ยเนี่ยนี่ก็จะเข้าไปอันนี้มันก็จะขึ้นรูปรูปเพื่อนขึ้นมาก็คลิกปุ๊บแล้วก็รับเลย
เออ โอ้ปวดขา
เนี่ย
เฮ้ย กินยาโควิดวันละนิด
ในนี้มันรับไงวะ ไม่เห็นเพื่อนโชว์ เพื่อนขึ้นตรงไหนไม่เห็นมาเลย ไหน อันนี้คอมเมนต์ เดี๋ยวถ้าเราจะให้ไอ้ เพื่อนอันนี้ไว้แล้วก็ปักหมุดไว้ แล้วมันจะโชว์ข้างบน ไม่เห็นขึ้นเลย แล้วทำไงจะให้เพื่อนขึ้นมาได้ เลยเยอะ ลองนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่ มันจะเห็นเพื่อนขึ้นโชว์เลยนะข้างล่าง มันจะเห็นเพื่อนขึ้นโชว์ข้างล่าง มันไม่เห็น อันนี้ถ้าจะปิดกล้องปิดอย่างนี้ น่าจะเห็น ขึ้นโชว์ข้างล่างแบบนี้ แต่อันนี้มันไม่เห็นขึ้น ถ้าเห็นขึ้นเราก็คลิกปุ๊บเลย
รูปไหนเอ็กซ์ก็บอกคือ
ยังไง มันมองไม่เห็นเพื่อน นี่อะไรวะ อันนี้เปลี่ยนรูปคือ ให้เห็นหลายๆคน ไม่เห็นเหมือนเดิม อันนี้เปลี่ยนสี ใส่ตัวหนังสือข้างล่าง ดูเพื่อนดูตรงไหน อันนี้เคยขึ้นแต่ในคอม
ต้าขึ้นไป
ไม่เห็นเลยเสีย กดรับเพื่อนไม่ได้ หรือมันกดในของนี้ได้ มันมันไม่น่าจะกดในของ ของตัวเองได้ มันต้องต้องให้ให้เจ้าของไลฟ์กด แต่อันนี้ทำไมมันไม่ขึ้นมาจอข้างล่าง เดี๋ยวมันต้องขึ้นจอข้างล่างนี้ เดี๋ยวก็ต้องกดปุ๊บเข้าไป เพื่อก็จะเข้ามาเป็นสองจอ มันน่าจะมีที่ที่กด อยู่ตรงไหนสักแห่ง แต่หาไม่เจอ เนี่ย แอดทีม เออนั่นไง
ตรงไหนว่ามี
ของเคยเห็นมาแล้ว
โมเมนต์เขาเคยเห็นแต่ในอ่ะนะ
แน่นอน อันนี้เราเมื่อกี้
นะ เฮ้ย ไงไปไป ถ้าเสียงใกล้กันมันจะซ้อน เดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะลองลงไปก่อนนะ
หมดแล้ว
เอาลงแล้วใช่ไหม
ลงไปดูไง
แต่สมมติว่าจะอ่ะ เดี๋ยวนี้เข้าไป กดมาตรงนี้ปุ๊บ นี่นี่เห็นไหม คลิกมาตรงนี้เมื่อกี้อ่ะ เนี่ย คลิกมาตรงนี้ปุ๊บ
แอปบน
อ่าแอดปุ๊บ เห็นไหม มาได้
ที่จำไม่ได้เลย
อ่าสวัสดีครับน้าเอ็กซ์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทดสอบใช่ไหมเนี่ย
test test ครับผม test
เย็นนี้จัดเลยนะครับสามชั่วโมง
สามขวด
<laughs> สามขวดเอาไว้ทีหลังเอาสามชั่วโมงก่อน โอเคนะครับ
ดีครับดีครับ
โอเคเยี่ยมมาก
จัดไป
ขออนุญาตลงก่อน เนี่ยเมื่อกี้มันจะมีรูปเพื่อนเราใช่ไหม
อืม
แล้วก็คลิกตรงรูปเพื่อนปุ๊บแล้วก็จะขึ้นว่า add อะไรเมื่อกี้เออนั่นแหละแล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป ถ้าลงเนี่ยเดี๋ยวก็ลงตรงนี้เลย
เห็นไหม
อ่า ปึ๊บ แต่ตอนเอาลิงก์วางเมื่อกี้นี่ รู้นะเนี่ยมาคลิกตรงนี้ เนี่ยมาบวกนี่แล้วก็ copy ปึ๊บ copy ปึ๊บเนี่ย copy แล้วนี้เราก็มาวางใน เนี่ยวางตัวนี้ เห็นไหมมันก็จะมาอย่างนี้ใช่ไหม เออเพื่อนก็จะคลิกลิงก์นี้เข้ามาเข้ามาได้ ตรงเพื่อนเข้ามาเมื่อกี้รู้เนาะ โอเคจำได้ป่ะ เนี่ย เนี่ย จะขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ใช่ไหม
อืมอืมจำได้แล้ว
อันนี้จำได้ใช่ไหมเออก็คลิกรูปเพื่อนปุ๊บแล้วก็ไม้บวกเครื่องหมายบวก add อะไร นั่นแหละ ถ้าลงก็อย่าลืมนี่ ถ้าเราไม่ลงก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะทั้งวัน